เอาบาดนี้มาเบิ่งเรื่องที่พี่น้องโอ้ยรอความหวังลุ้นกัน ครับ ฝันครับเป็นจริงละมั่ง ครับ มื้อเช้าตื่นขึ้นมาได้ยินคนเว้าสองอย่างหนึ่ง ลงทะเบียนดิจิตอลละบ่ลงได้ละบ่ มันล่มอยู่บ่ครับอันที่สองครับมื้อนี้วันที่1เนาะของทุกเดือนนั่นแหละครับ แล้วก็วันที่16ซื้อละบ่ลอตเตอรี่ ได้โตดีบ่ซั่นนะ จริงๆเขาบ่ได้บอกลอตเตอรี่หรอกเขาว่าซื้อแล้วบ่หวยนะแต่ว่าหวยมันของผิดกฎหมายผมก็เลยเปลี่ยนเป็นลอตเตอรี่ ครับ มันความหมายเดียวกันมั่งบางคนว่าซื้อหวยก็คือซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ก็คือซื้อหวยเสี่ยงโชคซื้อหรือยังได้โตดีบ่ฝันบ่งูเข้าบ้านบ่ มีสองอย่างนี่แหละครับก็แสดงว่าคนต้องการเงินคนต้องการความร่ำรวยแต่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็คือรวย นะบ่ครับแต่ถือเลขท้ายก็พอได้ใช้แต่ว่าเงินดิจิตอลโครงการของรัฐบาลมาแล้วครับ เปิดให้พี่น้องลงทะเบียนมื้อนี้เป็นมื้อแรก8 นาฬิกา ครับแต่เช้าเลย บางคนตื่นแต่ดึก ครับคิดว่า6 ทุ่ม 1 นาทีสิลงทะเบียนเอาละสิลงก่อนหมู่เอาละสิลงให้ได้เขาระบบเปิดติล่ะเขาเปิด8 โมงครับ พี่น้องก็บ่ต้องตื่นเต้นหรือบ่ต้องฟ้าวจนเกินไปเด้อ บางคนมื้อนี้ไผมาขัดขวางบ่ได้เด้ ครับย่างผ่านหน้าบ้านก็บ่ได้หมาเห่าก็บ่ได้สิลงทะเบียนยังว่าเอิ้นไปไสก็บ่ไปใจเย็นๆครับ เขาให้เวลาฮอด15เดือนกันยาบ่แม่นบ่ สำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ที่ลงผ่านแอปนะครับแอปก็จะมีอยู่2แอปเด้อครับแล้วแต่ว่าไผใช้ ระบบปฏิบัติการของ มือถือระบบใดถ้าเป็นระบบ iOS นี่ครับ ก็เข้าไปแอปพลิเคชัน App Store ว่าซั่น ถ้าผู้ใช้ระบบ Android นะครับ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Play ครับหลายคนฮู้ดีแล้วล่ะแต่บางคนก็บ่ฮู้ ครับเข้าไปบางคนก็คล่องแคล่วว่องไวเพราะว่าลงมาหลายเทื่อล่ะ บ่จะเป็นโครงการหยังก็คนละเครื่อง โครงการนั่นโครงการนี้นะครับเป๋าตรงเป๋าตังน่ะชำนาญนั่นล่ะเอาก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็หาวิธีการยืนยันตัวตนถ่ายรูปเจ้าของเงยหน้าเงยหลังเขาบอกอยู่เขาเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ ยังงวกซ้ายงวกขวาเด้เงยหน้าขึ้นก้มลงหน่อยนึง ที่นี่ถ้ามันบ่ได้ละบาดนี้ สำหรับผู้ที่บ่มีสมาร์ทโฟนหรือต้องการความช่วยเหลือลงทะเบียนลงจังไดก็บ่ได้มันบ่ผ่าน ครับท่านบ่สามารถยืนยันตัวตนเองได้ท่านไปจุดให้บริการเลย walk in ย่างไปเดินไป จำนวนที่เขา ให้บริการประชาชนทั่วประเทศจุดที่รัฐบาลตั้งขึ้นนะครับคือ walk in ให้บริการนี่ 5,199 แห่งทั่วประเทศอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเต็มที่เลย เพื่อรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ประกอบไปด้วยศูนย์ดิจิตอลชุมชนจำนวน 1,722 หม่องทั่วประเทศ 2ที่ทำการไปรษณีย์จำนวน 1,200 แห่งทั่วประเทศ ครับ แต่ว่าไปรษณีย์เอกชนนี่บ่เกี่ยวเด้อครับเด้ออย่าไปเด้ไปรษณีย์เอกชนแล้วก็ห้างค้าให้บริการก็อย่าไป ครับธนาคารออมสิน 1,047 แห่งทั่วประเทศ ธนาคารธกส.อันนี้คล่องแคล่วพี่น้องก็ฮู้ดีครับว่ามันอยู่หม่องใดแน่หม่องใดใกล้บ้าน 1,238 แห่งทั่วประเทศ กับใกล้หม่องใดสะดวกหม่องไหนไปเลยครับรวมแล้ว 5,199 แห่งทั่วประเทศ ผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอลล่ะเอาอีกเทื่อนึงย้ำอีกเทื่อนึงสิได้ฮู้โตตนเจ้าของว่ามีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์ ครับมีชื่อในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนนั่นแหละครับอายุเกิน16ปีภายในวันที่15กันยายน67ที่ผ่านมา ครับรายได้บ่เกิน 840,000 บาท ต่อปีภาษี 2566 ปีภาษี 2566 ปีที่แล้วนี่นะครับ 840,000 บาท ถ้าเกินนี่มันบ่ได้ เงินฝากร่วมกันบ่เกิน 500,000 บาทครับนับถึงวันที่31มีนา ที่ผ่านมา ครับ หลายคนไปถอนออกกันละบ่ให้มันถึง 500,000 ถอนออกมาใส่ตู้เซฟเอามาฝากผู้นั้นฝากผู้นี้ไว้ก่อน หรือถือโอกาสออกมาซื้อของเลย ถอนออกมา เดี๋ยวได้เงินนี้ตอนแล้วก็ไปฝากใหม่ครับ ก็บ่เป็นหยังนี่ก็เรื่องของเขาอ่ะแต่ว่าเขาถอนก่อนมีนาแต่ว่าไปถอนตอนนี้ไร้ประโยชน์ครับ หลัง31มีนาไปท่านไปถอนบ่ได้ประโยชน์ เขาถือว่าเกินเขาก็บ่ให้นะครับเพราะมันเกินมันบ่เข้าเงื่อนไขไง แน่ว่าล่ะ อันนี้ก็ไป ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเด้อผู้ใดบ่มีสมาร์ทโฟนหรือ กับยืนยันตัวตนบ่ได้ก็ไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมได้เรียนพี่น้องไปแล้วบางหนึ่งหันติดต่อเลย ครับ ไปเอาเงิน 10,000 บาทที่เขา มอบหมาย เขาอยากให้ จนโตสั้นหมดละรัฐบาลอยากให้พี่น้องได้เงินมาหมุนเวียนใส่ใจจนโตสั้นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่โอ้ยอยากให้พี่น้องได้เงินหลาย อยากให้เอาไปใส่ไปหมุนเวียนนะครับ บาดนี้เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยเบิดเสร็จสับทั้งพวกที่ใส่แอปแล้วก็พวกที่ บ่มีแอปมือถือแต่ว่าไปหม่องที่เขากำหนดไว้ จัดการเรียบร้อยยิ้มมาเลยครับวันที่22ครับประกาศผลการสอบ เขาไปสอบแล้วเขาจะประกวดผลการ ประกาศผลการสอบ ว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะครับท่านสอบได้สอบตก22กันยายนเด้อครับ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ผู้ที่บ่ผ่านนี่ครับหมายความว่าสอบตก บ่ผ่านเงื่อนไข หรือ มันต้องมีการยืนยันเพิ่มเติมต้องการเอกสารเพิ่มเติม ท่านไปอุทธรณ์นะครับเดี๋ยวเขาสิบอกวิธีการอุทธรณ์ให้ฮอดมือมันก่อน ท่านบ่ผ่านก็ไปอุทธรณ์ใจบ่ดีแหละครับไปอุทธรณ์ ก็ยังศาลชั้นต้นลงโทษจำคุก ไปอุทธรณ์นะครับแต่ศาล อุทธรณ์ยืนก็โอ้ยใจบ่ดีเหลือดีกาว่าไป แม่นบ่ครับแต่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องไข้แน่ อันนี้คือกันถ้าเขา พิจารณาแล้วว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินยื่นอุทธรณ์แล้วเป็นผล ก็ได้ครับก็ได้ บาดนี้ ประกาศผลการสอบแล้ว22กันยา ไผได้ไผบ่ได้ไผอุทธรณ์ว่าไป ครับเงินดิจิตอลเริ่มทยอยมาในบาดนี้เข้ากระเป๋าพ่อแม่พี่น้องในบาดนี้รอมาดนแล้ว ครับ ภายในเดือนตุลา เดือนตุลานี่เงินเริ่มทยอยแต่ว่าเข้าบัญชีไว้ เงินเข้ากระเป๋าแล้วใส่ยังบ่ทันได้เด้ รอก่อนรอให้มันเย็นก่อนให้ใจเย็นๆก่อนเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วใส่ตอนไหนก็ได้ใจเย็นๆยังบ่ทันนับ6เดือน ใจเย็นๆครับอ้าวใส่ได้จริงตอนไหนล่ะบาดนี่ห่วย เงินอยู่ในกระเป๋าแล้วบ่ให้ใส่มันขมเนี่ยมันเครียดเด้ ใจเย็นๆครับเดือนธันวา67ใกล้จะปีใหม่ ฝนหยุดแล้วลมหนาวออกแล้ว นะว่าครับเอาละเอาเงินหมื่นไปใส่ฉลองปีใหม่เบิ่งกันนะ ว่าครับแต่ว่าใส่ใน ครับเงื่อนไขของเขาเด้ไปซื้อทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้เด้ ครับเงื่อนไขของเขามีให้ซื้อหยังแน่จ่ายหยังได้แน่มี ครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บหมายบ่ครับ ประกาศผลการสอบปุ๊บหมายบ่ล่ะบ่ได้อุทธรณ์ก็แปลว่าผ่าน เงินเข้ากระเป๋าเดือนตุลาปุ๊บหมายบ่ล่ะ เดือนธันวาครับ อากาศหนาวๆแน่อ้าวเลาะใส่เงินบาทนี่จังหวะดีเด้ ครับท่านปีนี้พอดีไตรมาสที่4แม่นบ่ถูกต้อง ครับส่วนที่เกิดหยังขึ้น บ่สนแล้วบาทนี้ พี่น้องใส่เงินแล้วเป็นหนี้ร่วมกันแล้วผู้ใดผู้บ่ได้ก็รับผิดชอบร่วมกัน ภาษีอากรพี่น้อง มันสิเกิดการ ทุจริต การยักยอก บ่ชอบมาพากล เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปตรวจสอบกันเอาเอง ไปดำเนินคดีกันไปฟ้องร้องกันอย่ามาฟ้องประชาชนบ่เกี่ยว นโยบายโครงการของรัฐบาลเฮ็ดมาพี่น้องเอาเบิดครับ ที่มาฟ้องพี่น้องติดคุกนำกัน50 ล้านคนมันโมเมนต์แนวได้ ครับ ก็ไปรับผิดชอบเอาครับ ถ้าว่าดีก็ดีเฮ็ดตรงไปตรงมามันก็บ่เกิดเรื่องพี่น้องได้ประโยชน์เงินหมุนเวียนเปลี่ยนมือการซื้อการขายการกระจายสินค้าเกิดขึ้นห้างค้าก็ไปลงทะเบียนหลายๆเด้อครับเด้อคันห้างค้าบ่ไปลงทะเบียนหลายๆพี่น้องก็ซื้อยากเด้ ลงทะเบียนหลายเขาก็ซื้อห้างนั่นก็ได้ซื้อห้างนี่ก็ได้ของก็หลากหลายเขาก็สั่งของเข้ามาก็ได้ขาย แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้ย บ่อยากลงทะเบียนเลยบ่อยากไปยุ่งเกี่ยวเลยมันยุ่งหลาย เงื่อนไขหลายเหลือเกิน แม่นบ่ล่ะ ขอเอาเงินหมื่นไปใส่น้ำหมู่ซะอย่าให้มาเป็นห้างค้าที่ต้องลงทะเบียน มันยุ่งบ่แล้วก็ สุดท้ายแล้วมันเป็นแบบห้านค้าคนละเครื่องบ่จั่งซั้นนะ มาเก็บภาษีบ่ในประตูสุดท้ายนั่น <laughs> ให้เก็บภาษีกัน ขายหลายเสียหลายเด้ บัดนี้ไผมีปัญหาบัดนี้ เกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่โทรไป 1 3 โต 4 โตแหม 1111 1 4 โตเด้อ ถามเลย ปัญหาของเฮาเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แก้ไขแบบใด จะมีเจ้าที่ให้คำแนะนำครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลย โทรไป 1 4 โต กระตู้ ปน ของรัฐบาลนั่นแหละครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตเขาใส่หมายเลขงามๆ 1 4 โต ครับ โทรไปถามรายละเอียด ผ่านศูนย์บริการเพิ่น อันทันการนะครับ นี่ขึ้นหน้าจอ 1 สิงหาฮอด 15 กันยา เห็นบ่ แบบแอป แบบแอป แบบบ่มีแอป แบบเดินไป วอล์กอิน ไปหาธนาคาร ไปหาสถานที่ที่เขากำหนดไว้ก็คือ 16 กันยาฮอด 15 ตุลา 1 เดือน เห็นบ่ ห้านค้าที่จะลงทะเบียนก็เริ่ม 1 ตุลา 67 เป็นต้นไป เขามีสเต็ป สเต็ปของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วบ่ต้องฟ้าวเด้อครับ บางคนล้มพุกล้มพาบได้เดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมานี่ โอ้ย อารมณ์เสีย ลงทะเบียนบ่ได้ บ่ผ่าน แอปล่มแอปหยัง มันมีเวลาตั้ง 45 มื้อ มันเวลาพอสมควรอยู่ ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ ว่างๆ ก็จั่งกด แต่ว่ามื้อเช้ามีคนโซ่ผมมาเด้ ผ่าน ผ่าน เพิ่นว่า เพิ่นกดได้แล้ว เพิ่นว่าดีใจหลาย เอาดีใจนำเนาะ ผมนี่เอาไว้มื้อวันที่ 10 มื้อสุดท้ายพุ้นละไป จั่งสิไปลงทะเบียนนำเขา